อืมเลอะไหมเนี่ย จุ๊บไม่เป็น หนึ่ง อืมหนึ่งแล้ว
เร็ว
อืม
เร็วเร็ว
เด็กดูเยอะ
เร็วเร็วตัดอันนี้ตรงนี้ตัดออก
ไม่เอา ไม่ตัดไม่เชื่อ
จร
ไม่เชื่อ
ิงๆเอาปิดกล้องอย่างเงี้ย เร็วเร็ว เร็ว <laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องคนดีสไตล์นะคะ
คนดีสอง
เอฟ ซี ที่ติดตามเรามาเนิ่นนานเป็น เอฟ ซี เก่าแก่ผูกพันกันก็จะรู้ว่าวันครบรอบของเราคือวันที่ สิบห้า
สิบห้ากรกฎา
กรกฎาคมของทุกๆปี ปกติเราสองคนก็คือจะ
ไปอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่ง
ใช่จะล้อหมุนจะต้องแบบ
ที่ไม่ได้นั่งอยู่ตรงนี้
ชีพจรลงเท้า
ใช
เราจะต้องออกเดินทาง
่
และทุกๆปีเราก็จะ plan กันว่าเราจะไปที่ไหนทำอะไรแบบเหมือน feel ฮันนีมูนเนาะไปกันสองต่อสองทุกคนไปย้อนดูได้นะมันมีคลิป anniversary
ใช่ ประทับใจที่สุดไปไหนมา
ประทับใจที่สุดไม่เมยประทับใจทุกทริปเพราะว่าทุกทริปมันคือการที่ไปแบบเปลี่ยนประสบการณ์อะ
อ่า
ประสบการณ์ในแต่ละปีไม่เคยซ้ำกันและก็ชอบทุกปีอะอย่างยกตัวอย่างเราเคยไป
ไทเป
ไทเปด้วยกันอันนั้นก็เป็นประสบการณ์ที่แบบเออ มันก็สนุกอะไปหาของกินไปอะไรอย่างเงี้ย
ใหม่ๆ เออหาของกิน
เออไปด้วยกันสองคนอะไรอย่างงี้แล้วก็มีไปไหนมาบ้างนะที่แบบเก่าๆมากๆก็จะมีไปสมุทรปราการปะ
อ๋ออันนั้นมันก็ชอบนะ
อ่าอันนั้นก็คือไปโฮมสเตย์เหมือนเป็นโฮมสเตย์ครั้งแรกของเราสองคนเลยด้วยซ้ำ
อู้อันนั้นชอบอันนั้นชอบมากเลย
เป็นโฮมสเตย์ที่แบบไปใช้ชีวิตวิถีชีวิตกับชาวประมง
โดนอีกาแย่งกินปาปริก้า
เออใช่คือมันดีมากๆไปย้อนดูคลิปได้นะคลิปจะอยู่หลังๆหลังๆเลยเพราะว่าเป็นคลิปแรกๆของที่เราทำช่องขึ้นมา
ใช่ป่ะ หลังแรกๆเลย ใช่
ใช่แต่ว่าด้วยความที่ว่าปีนี้มันจะต้องหยุดชะงักไม่ใช่เพราะโควิดนะคะเพราะเงินในกระเป๋า
เฮ้ย มันแห้งมากเลยอะ
โควิดก็เป็นปัจจัยหนึ่งว่าแต่ปัจจัยสำคัญก็คือ
โควิดเนี่ยยังไม่ใช่ปัจจัยหลัก
ไม่มีแหลกแล้วค่ะก็คืออยู่บ้านดีกว่า
โควิดคือปัจจัยรอง
พูดให้ดูดีก็คือว่าต้องรักษาสุขภาพค่ะทุกคนควรจะต้องแบบว่าอยู่ในพื้นที่ safe zone กักตัวอยู่ห้องอยู่บ้านนั่น่
อ่าใช
เองคลิปนี้ก็เลยเป็นคลิปที่มันเกิดขึ้นมาเพราะเราไม่ได้ไปไหนปกติเราจะมีคลิปครบรอบให้ให้กับช่อง
ใช่ใช่
แบบลงบันทึกไว้ทุกๆปีเอาเป็นว่า ก็ต้องทำคลิปอะไรสักอย่างละกันเพื่อเป็นการบันทึกไว้เหมือนกันในทุกๆปีอ่ะฮะเพราะฉะนั้นเมย์ก็เลยคิดแบบเป็นเกมสั้นๆก็ได้มันจะเป็นเหมือนกับทั้งกึ่งความในใจกึ่งมาเล่นเกมกึ่งมาแบบทายใจกันซึ่ง
ใช่ ซึ่งคุณใส่เสื้อใครคะเนี่ยวันนี้
<laughs> ซึ่งวันนี้ก็คือใส่เสื้อหลัวค่ะ
<laughs>
เกมทายใจของเราสองคนง่ายมากๆเลยอย่างชื่อคลิปเลยก็คือจูบตรงไหนฟินที่สุด ไม่รู้ว่าชื่อคลิปนี้เปล่านะ
ว้าว
จะชื่อคลิปนี้ปะ
เออเนี่ยแหละ
เหรอให้เรียงลำดับแค่สามอันดับพอชอบสุดก็คืออยู่อันดับหนึ่ง
อ๋อชอบ
แล้วก็แบบไล่ลงมามาเริ่มกันเลยไหมคะ
ใครตอบก่อน
นี่แบ่งฝั่งไม่ตอบก่อนเราจะตอบพร้อมกันคนดี
อ๋อโอเคโอเคได้
โอเคคือคนดีแบบไม่ทำอะไรเลยไงเออแบบว่าไม่คิดคอนเทนต์ไม่คิดเกมไม่มีสคริปต์ไม่ <laughs> โอเค
ต้องมีค่าปิดปากตลอด
โอเคอ่ะเดี๋ยวตัดตรงนั้นเมื่อกี้ทิ้ง มาเริ่มกันที่อันดับที่สาม
จูบแบบจุ๊บได้ใช่ไหมคือไม่
รวมหมดเลย คืออะไรก็ได้ที่รู้สึกว่าเอาจมูก เอาปากไปแบบไปสัมผัสอ่ะ เออ รวมหมดเลยรวมหมดเลย
อ๋อโอเคโอเค
เริ่มนะคะ หนึ่ง สอง สาม
ปาก
แก้ม ตอบว่าอะไรนะ
ปาก
ให้อันดับสามเลยเหรออยู่อันดับสามเลยเหรอ
เออให้อันดับสาม มีอันดับสาม
ทำไม อ่ะ โอเค
แต่อยู่อันดับสามอะแต่ว่าก็อย่าลืมว่ามันมีอันดับสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไปอีกนะแบบน้องก็ไม่ใช่ว่าน้องจะโหลสุดนะ
อ่ะเลิกแถ บอกมาเหตุผลทำไมอยู่อันดับสาม
ก็รู้สึกว่ามัน มันอบอุ่นดี เอ้ยมันแบบ มันซีลดี
มันจะอยู่ดี
เออมันมันแบบมันดูใกล้กันอะมันดูใกล้กัน
มันดูดูดดื่ม
อ่ะแค่นี้แค่นี้ต่อไปต่อไป
แล้วทำไมให้อันดับสาม
ก็มันมีอันดับหนึ่งอันดับสองอยู่ไง
มันมีที่หนูชอบมากเหรอนี่เหรอ
มันมีหนึ่งกับสองอยู่
ตรงไหนวะ
เออมีหนึ่งกับสองอยู่
สำหรับเมยเมยให้แก้มใช่ปะเมื่อกี้พูดแก้มปะเออ
ใช่
เมยให้แก้มเพราะว่ามันเป็นเหมือนการจุ๊บการจูบที่มันน่ารักดี แล้วก็รู้สึกว่ามันฟินมันอบอุ่นหัวใจมันใจฟู
เขาแก้มเยอะดิ
ใช่ แล้วก็ไม่ใช่เขาโดนจูบ อันนี้คือคำถามคือเราโดนกระทำนะ
อ๋อใช่ใช่
เออเห็นไหมว่าแต่ว่าไม่ทำละว่าไม่ดูอะไรเลยให้เขาคิดเกมอยู่คนเดียวอะ
ขอโทษขอโทษขอโทษอ๋อขอโทษขอโทษ ขอโทษคนดู
ไว้รอบหน้าถ้าอันนี้วิวดีไว้รอบหน้าค่อยแบบว่ากลายเป็นแบบว่าเออเราโดน
อ๋อโอเคโอเค
เอ้ยรอบหน้าค่อย
เฮ้ยเธออะงงแล้วเธองงแล้ว
เดี๋ยวรอบนี้คือเราโดนอะไร เอ้ยไม่ใช่ รอบนี้คือ
เราโดนอะไรแล้วเราชอบที่สุด
ไม่ใช่ รอบนี้คือเราอะทำอะไร เอ้ยอะไรวะงงอะ
ถ้าชอบของปังคือปากของเมยคือแก้ม
อ่ะ แก้ม เออที่เมยที่เมยชอบโดนหอมแก้มเพราะเมยรู้สึกว่าหอมแก้มมันแบบมันใจฟูอ่ะ มันน่ารักอ่ะ แล้วมันก็เหมือนกับทำได้ในทั้งที่สาธารณะแล้วก็ที่ลับที่อะไรก็ได้
อืม ที่สาธารณะด้วย
ใช่ก็คือเธอจะหอมแก้มเขาตอนไหนก็ได้เขาชอบอย่างเช่นตอนนี้เธอก็หอมได้ <laughs> แค่นี้ก็ได้ เห็นไหมมันแบบว่าที่ไหนก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
นะคะ โอเคอ่ะ
อันดับสอง
อันดับสองนะ พร้อมนะ ห้า สี่ สาม สอง ปาก ไปมือเลยเหรอ
มือ
มือให้อันดับสองเลยเหรอ
มือให้อันดับสอง
แสดงว่าเธอชอบให้เขาหอมมือเธอเหรอ
ใช่ใช่ชอบใช่ใช่
อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ เธอหอมบ่อยด้วย
จริงเหรอ
จริง
หอมเวลาไหนบ่อยสุด บนรถ
ทุกเวลา
เขาบนรถก็หอมบ่อยสุด
อ่ะบนรถหอมบ่อยสุดอ่ะใช่ใช่
อ่ะแล้วทำไมถึงชอบอีก นอกนอกเหนือจากนั้น
มันดูแบบ มันดูอบอุ่นอะ มันดู เออมันดูแบบว่า อ่ะพอพอพัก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 แค่แค่มือไม่ถึงแขนนั่นแหละเออชอบจบ
ของเมยเมยตอบว่า ปาก เพราะว่าเมยก็ชอบแต่ว่ามันยังมีที่ชอบมากที่สุดที่เป็นอันดับหนึ่งอยู่
อืมอืมอืมโอเค
เออแต่คือปากมันก็รู้สึกดี
อืม
ตอนช่วงที่แบบว่ายังไม่ได้เป็นอะไรกันเอ้ยอย่างนี้เขาก็รู้หมดดิว่าเรา
เพราะเราได้กันก่อนไม่ใช่ป่ะ
ไม่ใช่ มันก็ไม่ใช่ได้ไหมมันแค่จุ๊บเฉยๆ
เอาเหรอ
เออตอนช่วงที่แบบกำลังแบบสานสัมพันธ์แบบ puppy love อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเธอมาเธอมาขโโมยจำได้แล้วเธอมาขโมยจูบเราตอนเราหลับ
เออ คือตอนช่วงที่แบบยังไม่ไม่ได้แบบยังกักกักหัวใจอะไรอย่างเงี้ยเออพอแบบ kiss to kiss อะไรอย่างเงี้ยมันก็รู้สึกแบบโอ๊ยมีผีเสื้อบินในท้องอะไรอย่างเงี้ย
พยาธิหรือเปล่า
เหมือนเล่นไวกิ้งแล้วแบบเสียวท้องอะไรเงี้ยเวลาเวลาโดนจูบโดนจุ๊บอะไรอย่างเงี้ย
ต่อเลยปะ
สาธิตไหม
ไม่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 เป็นไรไม่เป็นไร
สาธิตนิดนึงไหม อันนี้เขาตัดทิ้งไง
ไม่เป็นไรเธอบอกจะตัดทิ้งแต่แรกแล้ว
จุบจุบจุบนิดนึงอย่างงี้
เรารู้ว่าตั้งแต่แรกเธอก็ไม่ตัด
ด่าแต่เขาตัดอืมอืม
น่ากลัวมาก
อะไรอย่างงี้
อ่ะ
น่ารักค่ะมาอันดับหนึ่งนะคะหนึ่งสองสาม
หัวไหล่
ซอกคอ อันดับหนึ่งของเราทำไมมันแบบว่าอ่ะทำไมซอกคอเธอตอบก่อนเอ้ย
คน อะไร
ทำไมหัวไหล่เธอตอบก่อน
อืมปังชอบเวลาแบบอย่างกลางคืนอย่างนี้ใช่ไหม
อืม
แบบเมยนอนเกาหลังให้ปังอะแล้วแบบเมยหอมหัวไหล่อย่างเงี้ยหอมหอมอย่างเงี้ยมันรู้สึกแบบ มันขนลุกแล้วมันก็รู้สึกอบอุ่นมันเหมือนแบบมีทั้งหน้าเลยอะมาจุกอยู่ตรงเนี้ยแบบมาจุกอยู่ตรงข้างหลังอะ
อื มอ๋อ
บางทีก็แบบหอมหลังอะไรอย่างเงี้ย
เงี้ยเหรอ
ใช่แล้วหอมหลังด้วยอะ
อย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่มันมันรู้สึกดี
อืม อย่างเงี้ยใช่ไหม
อืมเลอะหมดแล้ว
อืม
แล้วทำไมอันดับหนึ่งของเมยถึงเป็นซอกคอมันดูแบบเรท X เรท R จังเลยวะ
ก็ตามนั้นเลยอะ
เป็นคนอย่างนั้นนะเนาะ
เวลาโดนหอมซอกคอแล้วมันรู้สึกแบบ
แกล้งบางทีมันชอบแกล้ง เออ
มันรู้สึกแบบระทวยอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ย ปังมีมากกว่าหนึ่งปังมีศูนย์ด้วยนะ
หาไม่สไม่ได้แสดงว่าแสดงว่าเธอเพิ่งคิดออกว่าเธอจะให้ไหนอันดับหนึ่ง
จริงๆมันนึกออกแล้ว ใช่
เห็นไหม
ไม่เราให้อันดับศูนย์
ฟังหาเหตุผลเขาก่อนได้ไหม
อ่าฟังเหตุผลเธอก่อน
คือแบบเวลาคนนี้มาหอมตรงตรงแถวๆเนี้ย
กลางคืนใช่ไหมตอนนอนเหรอ
แถวๆไม่อยู่บนรถเธอก็หอม
ไม่ เธอคนดูเยอะ
ใช่เวลาเธอชอบมาหอมตรงเนี้ยแล้วเธอก็ชอบพูดว่าเขาตัวหอมจังเลย
ก็เธอชอบฉีดน้ำหอมตรงนี้
แล้วเขาก็แล้วเขาก็รู้สึกว่าเหมือนแบบมันจะกล้าจีมันจะกระดือยมันระทวยมันแบบมันมีเสน่ห์อ่ะ
ละทวยคืออะไร
คือเฮ้ยเธอ
อืม
สรุปแล้วคือเราชอบโดนหอมใช่ไหม
ใช่เธอชอบโดนหอม
คำถามไม่ใช่สามแบบที่เราชอบไปทำใช่ไหม
เออ ใช่ใช่ ใช่เธอ ชอบโดน
งงไปหมดแล้วว่าเออแสดงว่าต้องมี อี พี สอง
ไม่ต้องไม่ต้องงง
งง
เอา อี พี นั้นจบ
งงอ่ะทำไมแบบคิดเกมเองแล้วก็งงเองวะคนดูจะงงปะเธอว่าคนดูจะงงปะ
งง งงงง
เอองงจริงอ่ะ
เออ
แต่ก็ได้เนาะจบแล้ว
หมดแล้วหมดแล้ว
อ่างั้นงั้นแอบบอกก็ได้เพราะไม่ทำ อี พี สองละ อะไรไหนชอบทำอะไรอ่ะอันดับอันดับศูนย์
ชอบหอมก้น เวลาเมยแก้ผ้าเวลาอาบน้ำเสร็จ ใช่ไหม ชอบชอบไปจุ๊บก้นอ่ะเพราะมันนิ่มดีอันนี้คืออันนี้คือที่ปังชอบทำนะไม่ใช่ว่าปังชอบโดน
โอเคมาถึงช่วงท้ายของคลิปแล้วนะคะก็เนี่ยแหละเป็นคลิปที่เรามา Happy Anniversary กัน
เหมือนขายผ้าเอาหน้ารอด เหมือนคลิปขายผ้าเอาหน้ารอด
ไม่ไม่ว่าคนดูน่าจะ happy น่าจะยิ้มอยู่กับคลิปนี้อยู่ใช่ไหมแอบ หัวเราะใช่ไหม
เปล่าปิดออกตั้งนานแล้ว
ดูไม่ถึงตรงนี้เหรอ
ไม่ถึงไม่ถึง
ใครที่ดูถึงตรงนี้นะคะ ดีใจด้วยนะคะ คุณคือคนที่ดูดี โอเค คลิปนี้ไปแล้วค่ะ ถ้าชอบเราก็ฝากกดไลค์มาให้เห็นหน่อย กด subscribe ให้ช่องมันมีคนกดติดตามหน่อย
ใช่ เพราะว่าตอนนี้คนยังไม่กดติดตามช่องเราอะตั้งแบบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อะยี่สิบเปอร์เซ็นต์คือคนที่
เออ คนดูไม่กด คือคนที่ดูเป็นคนที่ไม่กดติดตาม
ใช่
หลังบ้านมันบอก
คนดูแล้วไม่ติดตามเนี่ย แปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ คนที่ดูแล้วติดตามด้วย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ขอบคุณทุกคนค่ะ ปีหน้าเจอกันใหม่ เดี๋ยวปีหน้ามาดูกันว่าเราสองคนจะไปอยู่ที่ไหนทำอะไรในวันครบรอบที่ สิบห้า กรกฎาคมนะคะ
ใช่ค่ะ
โอเคคลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายนะคะ ขอบคุณที่ติดตามคนดีสไตล์ค่ะ
บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
คนดีสไตล์
พี่ๆยิ่งบอกว่าปังเล่นตัวอยู่
เออ เธอ เธอ คือเธอเป็นคนชอบ
ห่วงเนื้อห่วงตัว
เธอเป็นคนชอบเล่นตัวอยู่แล้ว
เล่นอย่างอื่นได้ไหม
เล่นด้วย <laughs> เขาเล่นด้วย
นี่ยังไม่ทันฟังอะไรแบบรู้เรื่องแล้วก็ยังยังไม่ทันรู้ว่าสิ่งตัวเองพูดจะพูดอะไรแต่แต่ขอเล่น
ก็มันคือวันครบรอบของเรา
ขอเล่นด้วยแล้วก็ขอ
มันคือวันครบรอบของเรา
ด้วยตลอด
มันคือวันครบรอบของเราไงเข้าใจไหม
เอาต่อหนึ่ง